ประวัติประคำเหล็กไหล สมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ท่านหลวงวิจารณ์เจียระไนได้บันทึกไว้เมื่อปีพุทธศักราช 2407 ท่านสมเด็จโตได้นำเหล็กไหลเป็นก้อนๆ มามอบให้ท่านหลวงวิจารณ์เจียระไน และบอกท่านหลวงวิจารณ์ไว้ว่า ช่วยทำเป็นสร้อยประคำให้ท่านด้วย ซึ่งท่านหลวงวิจารณ์เป็นช่างทองหลวง มีอุปกรณ์เครื่องมือพร้อม จึงได้นำเหล็กไหลไปเจียระไนเจาะรูทำเป็นสร้อยประคำ และนำมาชุบรักทอง รักแดง ใช้สายเอ็นร้อย ซึ่งมีทั้งเม็ดเล็ก เม็ดกลาง และเม็ดใหญ่ ร้อยเป็นลูกประคำขนาด 108 เม็ด และ 110 เม็ด ผูกพู่สีแดง ส่วนผงเหล็กไหลที่เจาะรูได้นำมาเป็นส่วนผสมขององค์พระสมเด็จวัดระฆัง หรือที่เรียกกันว่า มวลสารในพระสมเด็จวัดระฆัง พระสมเด็จวัดระฆังส่วนใหญ่ แม่เหล็กจะดูดติด และมีพุทธคุณมาก
สเมงสุริโยวปภังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิโตมุนิปงคโวกุมารกาสโปเทโร
มาดูในส่วนพุทธคุณของเหล็กไหลที่อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ป้องกันภัย เมตตามหานิยม เสริมอำนาจบารมี ป้องกันภูตผีปีศาจ คุ้มภัย เสนียดจันไร ส่งเสริมปัญญาญาณ แคล้วคลาดปลอดภัย ป้องกันการถูกกระทำ เสน่ห์ขั้นเทพระดับสูง เจรจาเป็นเลิศ สำเร็จรุ่ร่วงด้วยดี คงกระพันชาตรี ยากที่จะเจ็บป่วย ปัดเป่าอุปสรรคปัญหาที่พบเจอ มหาอุด เสริมและหนุนดวงไม่ให้ดวงตก ปรับธาตุระบบเลือดในร่างกายให้หมุนเวียนดี ขจัดปัดเป่าเชื้อโรค โรคร้าย โรคภัยชนิดต่างๆ ทำน้ำพุทธมนต์รักษาสิ่งอัปมงคล ไล่เสนียดจันไร ผู้ใด ได้ครอบครองก็จะช่วยเสริมบุญบารมี และยังช่วยปรับธาตุในร่างกายไม่ให้ปวดเมื่อยไม่ให้เจ็บป่วย ถ้าใจเราศรัทธาทุกสิ่งทุกอย่าง ก็จะเป็นไปตามที่เราคิด แต่ถ้าจิตของเราคิดลบ ไม่มีความศรัทธา ก็เปล่าประโยชน์ที่จะนำมาบูชาติดตัว
สัทธาปาเลนตุมังสามเพเตมหาปุริสาสภาเยเจ
และทางศูนย์มหาสมบัติสามแผ่นดิน ก็ได้นำเหล็กไหล ที่ทำการเจียระไนเป็นเม็ดประคำแล้ว มาร้อยเป็นข้อมือ ทั้งเม็ดเล็กเม็ดกลางและเม็ดใหญ่ บางเส้นก็นำจีวรที่อยู่ในหีบเก่าโบราณที่ทางท่านหลวงวิจารณ์เจียระไน นำ มารองพระสมเด็จวัดระฆัง อายุหลักร้อยปี ทางศูนย์ทำเป็น หลอดแก้วและนำจีวรที่รองพระสมเด็จวัดระฆังเป็นชั้นๆมาบรรจุไว้ในหลอดแก้ว เพื่อให้ท่านสมาชิกได้นำมาบูชา เป็นสิริมงคลยิ่งนัก ที่ท่านดูอยู่นี้นะคะก็ได้นำมาทำใหม่ โดยการนำจีวรมาบรรจุในหลอดแก้วนะคะ แล้วก็ทำให้ร้านทอง ทำเป็นข้อต่อทองให้ค่ะ ก็สวย เป็นเครื่องประดับที่เป็นมหามงคลยิ่งนัก คุ้มค่าที่คุณคู่ควรค่ะ
เน โกณฑัญโญเปติภาคาสมิงโมคคัลลาโนจวามะเกทาคิเนสวะเน
คอยติดตามในไลฟ์สดนะคะ เพราะบางครั้งเนี่ยทางแอดมินก็ได้นำมาจัดโปรโมชั่นเพื่อให้ท่านสมาชิกได้นำไป บูชาเป็นมหามงคล ให้กับตัวเองและครอบครัวค่ะ ขอให้มีความสุขนะคะในการใช้ชีวิตค่ะ
วะปะพังกโรนิเสนโนสิริสัมปันโนโสภิ
ถ้าท่านใดสนใจนะคะที่จะบูชา ประคำเหล็กไหลที่อธิษฐานจิตโดยสมเด็จพระพุทธจารย์โตพรหมรังสี ช่องทางที่ติดต่อได้เร็วที่สุดนะคะช่องทาง LINE แอดค่ะเพียงแค่ท่าน แอดไลน์เข้ามานะคะ search หา ID Line พิมพ์คำว่าตัวแอดนะคะตัวแอดแล้วก็คำว่า T-Land ค่ะ ตัว T H R E E LAND Land ซึ่งแปลว่าสามแผ่นดินนะคะ ก็จะมีแอดมินคอยตอบคำถามให้ท่านนะคะ ท่านอยากได้เม็ดเล็ก หรือเม็ดกลาง หรือเม็ดใหญ่ อยากจะเป็นประคำล้วน หรืออยากจะมีจีวรประดับคู่มาด้วย ก็สอบถามแอดมินได้เลยนะคะ ขอบคุณค่ะ
Aṅgamaṅgesu saṇṭhitā. Ratanaṃ purato āsi dakkhiṇe mettasuttakaṃ, dhajaggaṃ pacchato āsi vāme aṅgulimālakaṃ. Khandhamoraparittañca āṭānāṭiyasuttakaṃ, ākāse chadanaṃ āsi sesā pākārasaṇṭhitā. Jinā nānāvarasaṃyuttā satta